ได้ไหมลูก
ได้อ่า
นี่ไม่ติดนานแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวขึ้นได้เอามารอตรงนี้ครับ
ไม่ติด
อ่า ยืนแล้วก็หันหน้าไปทางองค์พระธาตุนะครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ร่วมอนุโมทนาด้วย
นี่นี่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
มาตรงนี้เร็วเอามาไว้นี่เอามาไว้นี่เอาถือไว้
อ่า
วางมามาถือเร็วมา
ได้ถือได้
กันเด้อญาติโยม
อ่าครับพร้อมแล้วนะครับ
เราจะได้สรงน้ำขึ้นไปสรงองค์พระธาตุชั้นบนยอดญาติโยมก็พนมมือตั้งจิตตั้งใจพร้อมพร้อมกัน
จะขึ้นแล้วนะครับ อ่าน้ำขึ้นแล้วนะครับน้ำสงที่เราบูชา
อาตมาก็กำลังจะได้ชัยมงคลคาถา
จะมาสงองค์พระธาตุขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีพระคุณเจ้าชัยยันโต
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาสิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปทะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมสติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปเนติเตปทังกินาปทังกินานิกาตวานรพันตาเท ปาทังกิ
อ่าน้ำจะสงองค์พระธาตุลงมาแล้วนะครับ
เน
น้ำจะสงองค์พระธาตุลงมาแล้วนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆเห็นไหมลงมาแล้วครับ
ต่อไป การสังฆทาน ก็ได้อัญเชิญพระไตรพระ
ลงมาแล้ว
ธ
สงฆ์ยอุดเลย
สาธ
การชนะโมทุนา
สาธุ
กับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกคนก็พนม
อนุโมทามิ